สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ในคลิปนี้ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน บรรยากาศวิวแบบนี้เลยนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆค่ะทุกท่าน โอบล้อมไปด้วยวิวภูเขา บ้านพร้อมที่ดินขนาดเนื้อที่ 2 ไร่ครึ่ง เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง ที่ดิน 2 โฉนดนะคะ พร้อมกับบ้านค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชน ด้านหน้าบ้านเป็นทางสาธารณประโยชน์ถนนคอนกรีตนะคะ อยู่ในตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาค่ะ มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ทำเลดีๆ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย อยู่ใกล้เทศบาล มีตลาดเช้าด้วยค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ ราคา 4,500,000 บาท ปรับลดราคาพิเศษเหลือเพียง 3,700,000 บาทเท่านั้นค่ะ เจ้าของขายเอง ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยค่ะ เพื่อนัดหมายวันเวลาและคุยราคาเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ